เขาแซมล้อเลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเถอะหน้าไว้ เดี๋ยวร่นดิ
มันจะไปออกไหม
โอ้
พ่อตาย นับเร็ว
รถรวมไม่รวมเลย
แม่งเด็ดแม่งเด้ง ขั้นไปจังนะ ทางทางทาง
อ้าว อ้าว
สวย
ทำอะไรไม่ดีอ่ะ
คือมันเจ้า
หนึ่งเท่า
อุ้ยต้องไปแล้วโอ้โห ยังวะ
สองหนึ่ง
เดี๋ยว
มันจะมันที่ท่าพัด
เดี๋ยว
นี่เนี่ยได้แค่นี้เนี่ยตรงนี้
สี่หนึ่ง
คนนี้มันมีแรงกว่านี้แล้ว
มีแรงอยู่ ตัวก่อน ได้แล้วได้แล้ว
ไวเลยนะ
สี่หนึ่ง สองสี่ ลุก
ดูเลยดูเลย
ไม่รู้
มันได้แล้วลูกเนี่ย มันหมดอันแล้วตอนเนี้ย
ที่สองสี่ห้าสองแล้ว
สวย
หกสอง
เก็บได้แล้วทีนี้ฮะ
นี่เอาไว้เขาจะแพ้แล้วเมื่อกี้
ล็อกมาเอามาคุยมาโอ้ย
โอ้โห
ไอ้บอกไอ้มันไม่พร้อมเลยอ่ะ คนแรงก็จะไม่มองพวกอ่ะ
สามหก
เลยเลยเลย นั่นแหละ
โอ้ยเกมไปเจ็ดสาม ไปเร็ว
ต้องมา
ไปเลย ไปรอดมาได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยรอดรูมันมาพอดีแปดสาม
อ๋อทันเยอะ ลองพัดพัดไว้เออโอ้โห
เรียบ
เอา
เก้าสาม
ลูกแรกครับ
เอาทันครับ
โอ้โหหมดเลยลูกเมื่อกี้ ปาดทีเดียวแบตเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สี่เก้า
ลองเองไปไป
ไหนวะ
เออ
ก็จะเอาคนเห็นนะ
ดูบอกเราลูกแรกเรามันมันมันไปทางไหนไม่รู้
มันเดินไปได้แล้ว
ห้าเก้า
ดูมันได้ตัว
เดี๋ยวไป มันเอาได้แค่นี้
ศูนย์ห้า
เอาหาลูกหาเดียวหาเดียวแล้ว
โอ้โห
ไป เดี๋ยวแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยตกเพชรเลย
แม่นที่พาย
เดี๋ยว พี่เนย หยอดแล้ว
เอ้าหยอดโอ้โห
ตะก้อยเก่งแล้วไปได้อยู่
บางเลย
ไปแล้ว
เจ็ดศูนย์ แล้วเจ็ดศูนย์แล้ว
ไป
เห็นละเฮ้ย
เฮ้ยหัวไม่พอโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เตะดีด้วย
แปดศูนย์
ไปตรงไปวิ่งเลย
เก้าแล้ว
แปด
แปด
เมื่อกี้
เย้
อ๋อนั่นแหละ
เดี๋ยวเอา เอา
เก้าศูนย์
ไม่เอ้ยอะไรวะ มันเข้ามาตาย
บอกแล้วไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกท่าน
เราแย่งกัน
โอ้โห ยกขาไม่สุดเลย
โอ้ยโอ้ย
โคตรทันนะ
โอ้ยนี่เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเลย ทำแล้วนะผมวิ่งเหมือนกันรอบนี้
วิ่งแล้ว ไปไปไปเอาไปแล้ว เออ
ว่า คิดว่าจะเตะ
มันเตะมันได้
ก็เลยมาขยับเข้า โอ้ย
อะไรกันเลย มันค่อยหนักไปได้แล้ว
ยกไป ลูกมันยังเหลือแค่นี้เลย
มาแล้วมาแล้ว
สองหนึ่ง
เฮ้ยมาเว้ยไปแล้วพี่ฟองอ่ะ
สามหนึ่ง
อ๋อทำยังไง
เดี๋ยวไม่ลูกหนึ่งที่เราจะรู้ทางเลยนะ
โอ้ตะเกียบอ่ะ
ไปแล้ว
ลองเลย ไปไปเออ
เฮ้ย
ไอ้เงี้ย
สี่หนึ่ง
เต็มไปเลย
เหลือจะตาย
บล็อกเตะนะ ไปเลย
หยอดแล้ว รู้ว่ามันรู้หมดแล้วแพ้รู้เลย
โอ้ย สองสี่
ปกติจะมาล่างเนี่ย
ว่าจะได้หรือเปล่า
ไอ้ต้องกูนี้
เกมโซนสวย
โอ้โห เหี้ยเลย
เนี่ย
เกี่ยว
คือมันจะรูดปาดลงบอกที่เท่ากัน
ไหวไหมเนี่ยพี่
ตีเลย